บทสวดสำหรับคนเกิดวันอังคารกำลังวันแปดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองติหังจะโตโรธินังติหังจะโตโรธินัง ติหังจะโตโรทินัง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 